วันพฤหัสที่ 16 กันยายน 2564 7:28 น.จะมีปลาสีเขียวนีออน 3 ตัว ปลาสีชมพูบานเย็น 3 ตัว สีเหลือง 2 ตัว แล้วก็ ปลาพันธุ์เดียวกันแต่ไม่มีสีเป็นสีน้ำตาล แล้วก็สีดำก็คือสีน้ำตาลดำ2ตัว นะครับ ส่วนเนี่ย2ตัวเนี่ยดำๆเนี่ยแล้วก็ตรงนี้เป็นปลาสุมาตาคล้ายๆปลานิล คล้ายๆปลาปิรันย่าครับปลาสุมาตา ปลาสุมาตานี่เลี้ยงกับปลาหางนกยูงไม่ได้เพราะว่า มันจะกัดตายไปหลายตัวเลยเพราะว่ามันไวนะครับเห็นไหมมันต้องเลี้ยงกับปลานีออนสีแบบนี้เท่านั้นอันนี้ปลาซ็อกเกอร์นะครับ ตอนนี้ ถ้าเราเอามาปล่อยในอ่างแบบนี้ เราต้องแยก ก็คือว่า เอาปลาหางนกยูงเนี่ย มาเลี้ยงเฉพาะเลย แบบนี้ เนาะ นี่มีลูกปลาหางนกยูงแบบนี้ เราจะเอาพวกนี้ มา ยกมาแบบนี้แล้วก็มาไว้ตรงนี้อีกบ่อหนึ่ง ไว้อีกบ่อหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำให้สูงเท่ากันเลย อันนี้กำลังเปลี่ยนน้ำ ทุก3วัน ซ็อกเกอร์ เป็นปลานีออนนะครับอันนี้จะเป็นสีของเขาเลย จะเป็นพันธุ์ของเขานะครับสีเขาจะเป็นแบบนี้เลย ก็ตรงรัศดารวมปลานะครับสะพานรัศดาร้านขายปลา ตัวละ10 บาทนะครับ สวยทุกตัวจ้า โอเค